ถ้าจอประสาทตาเสื่อมจะ
จะทำให้มีโอกาสตาบอด ก็ได้มารู้จักงานวิจัยของ แอปโก้ นะคะ
ครับ
ซึ่งก็ได้ติดตามอยู่ว่า แอปโก้ เนี่ยเขามีงานวิจัยเพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
เรื่องสายตาเข้ามาอ่าฮะ
ก็เราก็เลยทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดูใช้ไปห้าวันนะคะ ตัวจุดดำๆกับตัวหยักใยที่มันมีอยู่มันก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะใช่ค่ะ
พอห้าวันผ่านไปยิ่งเห็นผล
ค่ะ ยิ่งเห็นผลใช่ค่ะ
ก็ยิ่งยืนยันเลยว่า
ว่าหายแน่ๆ
หายแน่ๆ
<laughs>
จนได้มารู้จักงานวิจัยของ APCO ก็เลยเออลองดู
อืม
ถ้าถ้าไม่ work จะไปหาหมอแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็เออยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยังมีเวลาหาหมออยู่ไม่เป็นไรใช่ปะ <laughs> ก็เลยลองงานวิจัยแอปโก้ดูค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ใช่ใช่ <laughs> ก็เลย ลองดู ค่ะ ก็คือพอลองทานสามวันแรกค่ะก็รู้สึกว่าตามันสดใส
ค่ะ อืม
จากตอนแรกตามันจะพร่าๆแบบมัวมัว
อืม
ก็เริ่มใสขึ้นแต่ว่าจุดเนี่ยคือยังมีอยู่แต่ว่ามันจางลงจากตอนแรกมันเป็นจุดทึบแสงก็เป็นจุดโปร่งแสง
ค่ะ อืม อืม อืม
เริ่มจากเป็นจุดดำๆก่อน
เป็นจุด
เป็นจุดสีดำก่อน แล้วก็มีหยักใยนิดนึง
อือฮึ
ก็ไปหาครั้งแรกแล้วหมอนัดอีกทีอีกสองอาทิตย์ ตัวหยักใยมันก็เริ่มเยอะขึ้นน่ะนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษา หมอบอกว่าก็ไม่มีให้เราสังเกตอาการเอาเอง
ครับ
ก็คือถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันที แสดงว่าเริ่มมีอาการของจอประสาทตาเสื่อม
โอ้ อ๋อมันเป็นผลต่อเนื่อง
เป็นผลต่อเนื่องใช่ค่ะ
ก็คือถ้าวุ้นในตาเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งเอาไว้
ใช่ค่ะ
จะทำให้จอประสาทตาเสื่อม
เสื่อมใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมจะ
จะทำให้มีโอกาสตาบอด ก็ได้มารู้จักงานวิจัยของ แอปโก้ นะคะ
ครับ
ซึ่งก็ได้ติดตามอยู่ว่า แอปโก้ เนี่ยเขามีงานวิจัยเพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
เรื่องสายตาเข้ามาอ่าฮะ
ก็เราก็เลยทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดูใช้ไปห้าวันนะคะ ตัวจุดดำๆกับตัวหยักใยที่มันมีอยู่มันก็หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ
ห้าวันเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ห้าวันกับการรับประทานแคปซูลเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำให้หายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
มันดูเหลือเชื่อนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ตกใจเหรอฮะ
อืม ไม่ตกใจอะค่ะ เพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของ แอปโก้ อะค่ะ แล้วก็ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆ
อ๋อ
มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วมีการทดลอง แล้วท่านอาจารย์พิเชษฐ์เขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมาก
คือฟังเรื่องหลักการในการที่จะช่วยอาการเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นอยู่เป็นทุนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอห้าวันผ่านไปยิ่งเห็นผล
ใช่ค่ะ ค่ะ ยิ่งเห็นผลใช่ค่ะ
ก็ยิ่งยืนยันเลยว่า
ว่าหายแน่ๆ
หายแน่ๆ
นัชระวรดานฤทธิ์นะคะ หรือว่าคุณนัท
ค่ะ ค่ะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ปัญหาวุ้นตาเสื่อม อายุยังน้อยอยู่เลย มีปัญหาวุ้นตาเสื่อมแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ จากอาการมันมันบ่งชี้
อาการบ่งชี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ค่ะ เล่าเล่าอาการให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็คือตอนเนี้ยเริ่มทำงานมาได้สองปี
ค่ะ
คือช่วงปีแรกเนี่ยเราก็คือเหมือนเราทำงานเป็นอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อะแปดชั่วโมงทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือยังไม่รวมโอทีที่ต้องทำทุกวัน
<laughs>
อ่าแล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นมาปีกว่า เราก็เริ่มรู้สึกว่าตาเรามันพร่าๆมองอะไรไม่ค่อยชัด
อืม ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าสายตาสั้นก็ไปตัดแว่น
อืม
พอไปตัดแว่น ก็เหมือนเราก็ทำงานอย่างเงี้ยปกติ
ก็คือจ้องจอคอมพิวเตอร์
จ้องใช
วันห่นึ่งกี่ชั่วโมงอะคะที่จ้อง
โดยเฉลี่ยก็น่าจะประมาณสิบถึงสิบสองชั่วโมง
สิบถึงสิบสองชั่วโมง
ใช่
โดยที่ไม่พักสายตาบ้างเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะ
โห
เพราะว่าต้องต้องทำงานตลอด
ค่ะ
แล้วพอวันหนึ่งกลับบ้านไปก็หลับตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่า พอทำตาปลือๆอย่างเงี้ยมันมีจุดสีดำขึ้นมาที่ตาข้างซ้ายประมาณสองมิลแรกๆก็คือตาพร่าแล้วหลังๆก็คือมีจุดเพิ่มขึ้นมาเราก็เริ่มตกใจอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
มันเพราะว่าเราก็เพิ่งอายุยี่สิบสี่
ม ใช่
ใช่เราก็เออมันเกิดอะไรขึ้น
กังวลไหมคะตอนนั้น
ตอนแรกก็กังวลค่ะแต่ก็เออเดี๋ยวมันก็คงหายไป
อืม แต่ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ก็ เหมือนเดิม
ทำงานสิบสอง ชั่วโมงเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแล้วตามมันก็เริ่มกระตุก
อืม
อืมแล้วก็รู้สึกมันเริ่มมีปัญหาการใช้ชีวิตมันสร้างความรำคาญ
ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่หายไปสักทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็แบบวัยรุ่นก็เลยอ่านอ่านดูจากอินเทอร์เน็ตว่าเราควรทำยังไงเขาก็บอกว่าเออตาอาจจะแห้งให้ให้แบบหยอดน้ำตาเทียม
ก็ยัง อ่า ค่ะ เราได้หยอดไหมคะตอนนั้น
หยอดค่ะตอนนั้นก็หยอด
ดีขึ้นไหม
ก็ต้องหยอดทุกสองชั่วโมงอ่ะ
โห
ใช่ก็รู้สึกตามันแห้งพอแห้งก็หยอดแห้งก็หยอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะจนจนได้มารู้จักงานวิจัยของ แอปโก้ ก็เลยเออลองดู
อืม
ถ้าถ้าไม่ work จะไปหาหมอแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็เออยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ยังมีเวลาหาหมออยู่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ใช่ <laughs> ก็เลย
<laughs> ก็เลยลองงานวิจัยแอปโก้ดูค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ลองดู ค่ะ ก็คือพอลองทานสามวันแรกค่ะก็รู้สึกว่าตามันสดใสจากตอนแรกตามันจะพร่าๆแบบมัวมัว
ค่ะ อืม อืม
ก็เริ่มใสขึ้นแต่ว่าจุดเนี่ยคือยังมีอยู่แต่ว่ามันจางลงจากตอนแรกมันเป็นจุดทึบแสง
ค่ะ อืม
ก็เป็นจุดโปร่งแสง
อืม อืม
อืมพอทานมาเรื่อยๆก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนครบเดือน
หนึ่งเดือนนะคะค่ะ
ใช่ก็เราก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากก็ทานให้มันเป็นกิจวัตรไป
ค่ะ
ค่ะก็ เอ่อจะรู้สึกได้ว่า จุดอะมันถ้าไม่สังเกตก็คือจะไม่เห็นแหละ
อืม
คือมันโปร่งแสงไปเลยแล้วก็ มองไม่เห็นใช
ไม่รู้สึกรำคาญ่และไม่สร้างความรำคาญละ
ตากระตุกก็หายไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณภาพชีวิตเรียกว่า
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไป มันมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin หนึ่ง beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma apcocap คือนวัตกรรม นวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของ APCO นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุด งาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลงเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอาการผิดปกติของตาลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบมีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก สิบห้า วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ ที เอ็น เอฟ alpha ลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ Anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี ที เอ็น เอฟ มันมากเกินไปของเรา สิบห้า วันมันเหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็จะมีสูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า Apco Essence นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ สิบห้า วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ สามร้อยมิลลิลิตรนะครับ สิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะสีสีน้ำเงินนะครับ ก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma interleukin หนึ่ง beta interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด Apco Essence เนี่ยนะครับไอสารสีส้ม แถวสีส้มแถวแรกนะครับ หลังจากที่ใช้ไป สิบห้า วัน มันจะมีการลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม